สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ในช่วงที่ปิดเทอมไป นักเรียนได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับในเทอมที่ 2 นี้นะคะ หนังสือเรียนกับหนังสือแบบฝึกหัดเรายังใช้เล่มเดิมอยู่นะคะ มาดูที่เล่มแรกค่ะ นี่คือหนังสือเรียนนะคะ และเล่มที่ 2 คือหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารค่ะ food food ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 32 ค่ะ ใน unit ที่ 3 นะคะ ชื่อของ unit ที่ 3 ก็คือ healthy habits healthy habits สุขนิสัยที่ดีต่อสุขภาพนะคะ พฤติกรรมต่างๆที่ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราค่ะ ฉะนั้นใน unit ที่ 3 นี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะคะ การออกกำลังกายค่ะ อาการเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยต่างๆนะคะ ที่จะส่งผลต่อสุขภาพของเราค่ะ หลังจากที่นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 32 แล้วนะคะ นักเรียนก็จะเห็นรูปภาพใช่ไหมคะ 4 รูปค่ะ Exercise ที่ 1 โจทย์ถามนักเรียนว่า What can you see? What can you see? นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะในรูปภาพ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหนังสือเรียนเนี่ยให้คำศัพท์อะไรมาบ้างนะคะ คำแรกค่ะ watermelon watermelon หมายความว่าอะไรคะ watermelon ก็คือแตงโมนะคะ ต่อไปค่ะ oranges oranges หมายถึงส้มนะคะ ส้มมีหลายผลนะคะ ส้มมีหลายผล คำศัพท์คำนี้ก็เลยลงท้ายด้วยตัว s นะคะ ถ้าส้มมีผลเดียวก็ orange แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งผลเราก็อ่านว่า oranges นะคะ ต่อไปค่ะ grapes grapes หมายถึงองุ่นค่ะ sandwich เราเรียกทับศัพท์เลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ sausages หมายถึงไส้กรอกนะคะ sausages มีหลายชิ้นค่ะ เขาก็เลยลงท้ายด้วยตัว s นะคะ ถ้ามีชิ้นเดียวเราก็เรียกว่า sausage นะคะ ต่อไปค่ะ hot dog เรียกทับศัพท์เหมือนกันใช่ไหมคะ Cola ก็คือน้ำโค้กที่เราเรียกติดปากกันนะคะ น้ำอัดลมนะคะ Orange juice Orange juice ก็คือน้ำส้มนะคะ นี่คือคำศัพท์ที่หนังสือให้มานะคะ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้ก็นำมาจากรูปภาพที่นักเรียนเห็นนั่นแหละค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามนะคะ หลังจากที่เราดูรูปภาพไปแล้ว เรามาตอบคำถามกันนะคะ ใน exercise ที่ 2 ค่ะ โจทย์บอกว่า Look at the pictures and answer the questions. ให้นักเรียนดูที่รูปภาพ ทั้ง 4 รูปด้านบนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตอบคำถาม มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ โจทย์ถามว่า What are the children in picture one doing? ภาพที่ 1 เนี่ย เด็กๆนะคะ the children เด็กๆ หลายๆ คนนะคะกำลังทำอะไร นักเรียนดูที่ภาพที่ 1 สิคะ นักเรียนเขาเด็กๆเขากำลังทำอะไรคะคำตอบก็คือ They are doing exercise. They are doing exercise. พวกเขากำลังออกกำลังกายอยู่ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ เขียนตอนนี้ได้เลยค่ะ มาดูกันข้อที่ 2 ค่ะ How many children are there in the swimming pool? How many children are there in the swimming pool? ถามถึงจำนวนของเด็กๆนะคะ ที่อยู่ในสระว่ายน้ำค่ะว่ามีกี่คน ในสระว่ายน้ำเนี่ยมีเด็กกี่คนคะเด็กๆ ดูที่ภาพที่ 2 สิคะ ในสระว่ายน้ำมีกี่คน มาดูคำตอบกันเลยค่ะ There are three children in the swimming pool. There are three children in the swimming pool. There are แปลว่ามีนะคะ มีเด็ก 3 คนค่ะที่อยู่ในสระว่ายน้ำนะคะ นักเรียนเขียนคำตอบลงไปเลยนะ ต่อไปค่ะในข้อที่ 3 What are the children in picture 3 doing? ภาพที่ 3 เนี่ย เด็กๆ เนี่ยกำลังทำอะไรคะ ดูในภาพเลยค่ะคำตอบก็คือ They are eating some food. They are eating some food. พวกเขากำลังรับประทานอาหารกันอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะในภาพที่4ในข้อที่ 4 นะคะ What kinds of fruit are there on the table? Kinds of fruit ก็คือชนิดของผลไม้ใช่ไหมคะ On the table เนี่ยบนโต๊ะเนี่ยมีผลไม้ชนิดใดบ้างนะคะ มีผลไม้อะไรบ้างนั่นเองค่ะ นักเรียนดูในภาพที่ 3 เลยค่ะคำตอบก็คือ bananas, grapes, watermelon and oranges. นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในหนังสือเรียนเลยนะคะ มาดูข้อที่ 5 กันค่ะ Are the children in picture 4 feeling well? โจทย์เขาถามว่าในรูปที่ 4 นะคะ เด็กๆเนี่ยรู้สึกดีกันใช่ไหมคะ รู้สึกดี รู้สึกมีความสุขกันหรือเปล่า เรียนดูที่ภาพที่ 4 สิคะ ดูมีความสุขไหมคะ คำตอบก็คือ No, they aren't. No, they aren't. ไม่มีความสุขใช่ไหมคะ ต้องไปหาคุณหมอแล้ว ไม่สบายค่ะ นักเรียนเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มาดูในหน้าที่ 33 กันนะคะ ใน lesson 1 ค่ะ exercise ที่ 1 นะคะ โจทย์บอกว่า listen, point and repeat ให้นักเรียนฟังนะคะ ชี้แล้วก็อ่านตามค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปนะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์และชี้ตามด้วยนะ
Smile 5, Unit 3. Healthy Habits.
Students' Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Grapes. Watermelon. Ham. Sweet. Toast. Cereal. Lollipop. Cookie. Sausage. Hot dog.
เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันทีละคำกันค่ะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ grapes grapes หมายถึงอะไรคะเด็กๆ หมายความว่ามันคือองุ่นใช่ไหมคะ grapes ต่อไปค่ะ watermelon ก็คือแตงโมค่ะ ham เราเรียกทับศัพท์ใช่ไหมคะ แฮมก็คือเนื้อที่เรานำมาบดนะคะ แล้วก็มีการปรุงรส ก็ทำมาเป็นก้อนๆ แล้วก็เวลาจะกินก็จะมาในลักษณะที่เขาสไลด์กันมาแล้วนะคะ เราเรียกสิ่งนี้ว่าแฮมค่ะ ต่อไปค่ะ sweet หมายถึงของหวานนะคะ ของหวานในที่นี้เขาแทนด้วยลูกอมใช่ไหมคะ ลูกอม แต่เขาเรียกโดยรวมว่าเป็นมันคือของหวานนะคะ sweet ต่อไปค่ะคำว่า toast toast หมายถึงขนมปังปิ้งค่ะ Cereal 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 หมายถึงธัญพืชต่างๆนะคะ นิยมรับประทานกับนมใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ lollipop lollipop หมายถึงอมยิ้มนะคะ ลักษณะของอมยิ้มก็จะมีที่จับนะคะ มีไม้เสียบอยู่นะคะ ซึ่งจะต่างกับ sweet นิดนึงนะคะ sweet จะไม่มีไม้ที่จับหรือว่าที่ถือในขณะที่เราจะกินนะคะ ต่อไปค่ะคุกกี้หมายถึงขนมปังที่อบมาแล้วนะคะคุกกี้มีชิ้นเดียวก็ไม่มีการเติม s ข้างหลังนะคะ แต่ถ้านักเรียนเห็นคุกกี้หลายชิ้นก็จะเติมตัว s อยู่ข้างหลังนะคะ ต่อไปค่ะ sausage ก็คือไส้กรอกนะคะ ต่อไปค่ะ hot dog เรียกทับศัพท์ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาแยกประเภทกันนะคะ ระหว่างอาหารที่มีประโยชน์กับอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ใน exercise ที่ 2 ค่ะ โจทย์บอกว่า listen and draw lines from the foods to the correct basket ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ลากเส้นค่ะ จากอาหารไปในตะกร้าที่ถูกต้องนะคะ มาดูที่ตะกร้าแรกค่ะ healthy healthy ก็คือมีประโยชน์นะคะ ตะกร้าที่2ค่ะ unhealthy ก็คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์นะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นเลยค่ะ ว่าอาหารชนิดไหนบ้างมีประโยชน์ ลากไปให้ถูกตะกร้านะคะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 2. Listen and draw lines from the foods to the correct basket.
If you want to be healthy, this is my advice. Eat rice, fish, vegetables, and fruit. Fish is very good for you, and rice gives you energy. Do not eat too many sweets, or too much chocolate, cookies, or pizza. Drink water. Do not drink too much cola.
นักเรียนลากเส้นได้ถูกต้องไหมคะ มาดูอาหารหรือว่าเครื่องดื่มในข้อ A กันค่ะ ข้อ A นี่คือโคลานะคะ มีประโยชน์ไหมคะ โคลาไม่มีประโยชน์นะคะ นักเรียนก็ลากเส้นมาที่ตะกร้าที่2เลยค่ะ unhealthy นะคะ ต่อไปค่ะข้อ B นะคะ นี่คือ vegetables vegetable ก็คือผักนะคะ ผักมีประโยชน์ค่ะ นักเรียนลากเส้นไปที่ตะกร้าอันแรกเลยนะคะ healthy นะคะ ต่อไปข้อ C ค่ะ พิซซ่า พิซซ่าไม่มีประโยชน์นะคะ ลากเส้นมาที่ตะกร้าที่ 2 เลยค่ะ unhealthy ต่อไปค่ะ ข้อ D นี่คือ fruits ผลไม้นะคะ ผลไม้มีประโยชน์ก็ลากเส้นไปที่ตะกร้าแรกเลยค่ะ ตะกร้าที่ 1 ต่อไป fish มีประโยชน์นะคะ นักเรียนลากเส้นไปเลยค่ะ ในตะกร้าที่ 1 นะ ต่อไปข้อ F นะคะ นี่คือ rice คือข้าวนะคะ มีประโยชน์นะคะก็ลากเส้นลงไปเลยที่ตะกร้าที่ 1 นะ ต่อไปข้อ G ค่ะ water น้ำนะคะ น้ำเปล่า มีประโยชน์นะคะ ลากเส้นไปเลยค่ะ ตะกร้าแรกนะคะ ต่อไปข้อ H นี่คือ sweet นะคะ ลูกอมของหวานนะ ลากเส้นไปเลยค่ะ ตะกร้าที่ 2 นะคะ ไม่มีประโยชน์ค่ะ ต่อไปข้อ I ค่ะ chocolate นะคะ ช็อกโกแลต ไม่มีประโยชน์นะคะ นักเรียนลากเส้นมาเลยนะ ในตะกร้าที่ 2 ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ J คือ cookies นะคะ ไม่มีประโยชน์นะ ลากมาที่ตะกร้าที่ 2 นะคะ ลากเส้นมาเลย และมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสนทนากันนะคะ เด็กผู้หญิงพูดว่า Fruit is good for me. I eat it every day. ผลไม้ดีสำหรับฉันนะคะ ฉันกินมันทุกวันเลยนะคะ ฉันกินมันทุกวัน ต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายพูดว่า Chocolate is not good for me. I don't eat it. เขาพูดว่าช็อกโกแลตเนี่ยไม่ดีสำหรับตัวเขานะคะ ผมไม่กินมันเลยนะคะ เขาจะไม่กินช็อกโกแลตเลย หลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหน้าที่ 24 ข้อที่ 2 ค่ะ และก็หน้าที่ 25 ข้อที่ 1 ค่ะ ครูย้ำการบ้านอีกครั้งค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 24 ข้อที่ 2 ค่ะ โจทย์ให้คำศัพท์มาแล้วนะคะ 4 คำเติมให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยนะคะ และการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 ในข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนดูที่รูปภาพทั้ง 8 ข้อนะคะ แล้วเขียนคำศัพท์ลงไปค่ะในตารางที่ให้มาแล้วนะ หลังจากนั้นค่ะให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะ และส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูค่ะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.5 สอบถามครูมาได้เลยนะคะ ในไลน์ส่วนตัวค่ะ ในขณะที่นักเรียนทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ย ให้นักเรียนเขียนด้วยดินสอนะคะ เด็กๆลายมือเรียบร้อยสวยงามค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วค่ะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย